สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันในหน่วยน้ำใสไหลเย็น เรื่องการดูแลรักษาน้ำ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมน้องต้นน้ำ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีที่ช่วยในการอนุรักษ์น้ำเพื่อให้มีทรัพยากรน้ำที่ยั่งยืนกันครับ การตัดไม้ การวางแผนตัดไม้อย่างถูกวิธีนั้น ช่วยลดความเสียหายของหน้าดินจากการกร่อน ซึ่งส่งผลทำให้น้ำในแหล่งน้ำขุ่นได้ เช่น การไม่ตัดต้นไม้ในพื้นที่ทั้งผืนในครั้งเดียว การสร้างฝายชะลอน้ำจะช่วยทำให้ชะลอการไหลของน้ำ ทำให้ดินชุ่มชื้น และทำให้มีน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร ทำให้ลดการไหลของสารเคมีลงสู่แหล่งน้ำ การบำบัดน้ำของโรงงานอุตสาหกรรม ก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ หรือนำน้ำที่บำบัดนำกลับมาใช้ใหม่ การกำจัดสิ่งสกปรกจากชุมชน เพื่อลดปัญหาการเน่าเสียของน้ำที่เกิดจากขยะมูลฝอย การเพิ่มปริมาณน้ำลงในแหล่งน้ำ น้ำที่ปล่อยลงมาเสริมนี้ จะช่วยทำให้ความสกปรกของน้ำลดน้อยลง ในช่วงฤดูแล้ง ความสกปรกของน้ำตามแม่น้ำลำคลองจะมีอัตราสูงมาก ถ้ามีการเพิ่มระดับให้สูงขึ้น แล้วจึงค่อยๆระบายน้ำออกไปให้เข้ากับจังหวะน้ำขึ้นน้ำลง สิ่งสกปรกต่างๆ จะไหลลงสู่ทะเลได้สะดวกและรวดเร็ว ซึ่งจะไม่ตกตะกอนค้างจนทำให้น้ำเสียเกิดขึ้นในแม่น้ำลำคลองได้ครับ การปลูกพืชคลุมดิน การปลูกพืชคลุมดินกลุ่มนี้สามารถลดการกร่อนของดิน แล้วยังรักษาความชื้นในดินด้วย ซึ่งจะเป็นการประหยัดน้ำในการเพาะปลูกได้อีกแนวทางหนึ่ง กังหันน้ำหรือเครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอย เป็นกังหันน้ำเพื่อบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีการเติมอากาศ ทำงานโดยการหมุนปั่น เพิ่มเติมอากาศให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดี สามารถประยุกต์ใช้บำบัดน้ำเสียจากการอุปโภคของประชาชน น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งเพิ่มออกซิเจนให้กับบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทางการเกษตร การปลูกหญ้าแฝกเพื่อลดการพังทลายของหน้าดิน ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดการขุ่นของน้ำ
วิดีโอก็ได้จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าน้องต้นน้ำเนี่ยได้บอกวิธีการอนุรักษ์น้ำหรือวิธีการดูแลรักษาน้ำอย่างไร อย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เมย์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ